กันที่มา กันที่มา กันที่มาเป็นอะไรอ่ะ
เอาอีนั่นเป็นไรแก้ว
กันที่มา เป็นอะไรมาบอกพี่เดี๋ยวค่อยๆลุกขึ้นมาก่อน เป็นอะไรอ่ะ
พี่มังกยอ รีบไปเร็ว รีบไป
ไปไหน
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
มีเรื่องอะไรกันที่มา
พี่มังโป ฉุดกระชากลากตัวองค์หญิงแพทยาไปแล้ว
มังโปลากผู้หญิงไปแล้ว
บันไลแล้วเฮ้ย แล้วมึงก็ไม่ดูแล้ว เอาศูนย์เสียไปแล้วแหนบพัง โชคแตกลักษณะนี้โชคแตกแน่
มังโปรู้ได้ยังไง ว่าเพสยาอยู่ที่นี่ มังโปรู้ได้ยังไง
ฉันเอง ฉันเป็นคนบอกพี่มังโปเอง
เป็นคนบอกอย่างนั้นเหรอเป็นคนบอกเหรอ ผู้หญิงอะไรอะ ใจทำไมหนีแต่ชาติ มึงแค้นกูใช่ไหมมึงเกลียดแพสยา มึงแค้นกูที่ไม่ยอมรับรักมึง กันที่มา ตั้งแต่อยู่ที่นี่ สำนักราชครูมังสินถูอบรมบ่มนิสัยให้รักกันฉันพี่น้อง พี่รู้ตลอด ว่าเองรักพี่ แต่ความรักที่พี่มอบให้เองมันคือพี่น้องหาใช่ชู้สาว มึงรวบรวมความเกลียด แล้วไปลงกับองค์หญิงแพรสยา บอกให้มังโปมาฉุดกระชากลากถูองค์หญิงแพรสยาไป มึงอยากได้กูเป็นผัวมากนักใช่ไหม
มึงเข้าใจผิดแล้ว กูจะบอกให้มึงรู้นะ เมื่อก่อนกูเคยรักมึง กูเคยเทิดทูนมึง แต่ตอนนี้มันไม่เหลือแล้ว ตั้งแต่มึงเอาผู้หญิงก้าวมาในบ้านกู
แค่อ้าปากมันก็เห็นลิ้นไก่ คนอย่างมึงอะ แค่สำรอกคำพูดออกมา ก็รู้ใจความทั้งหมดว่ามันหมายความว่ายังไงเอาสิ ในเมื่อมึงอยากได้กูเป็นผัว
ไอ้มังคยอ
กูจะหยิบยื่นความเป็นผัวให้กับมึงเอง
มึงจะทำอะไรกู อยากเอามาเลย
สมใจอยาก
อยากเอามาเลย
ไม่เหลือ สเต็ป เอาให้หมอ ใจ เน่อย่าไว้ ลากแม่ง
นี่มันเวรกรรมอะไรกัน ศิษย์ของครูถึงต้องฆ่ากันเอง และกันที่มาไปครั้งนี้จะยับยั้งเรื่องนี้ได้หรือเปล่า สุดที่ครูจะคาดเดา ศิษย์ฆ่ากันแบบนี้ฆ่าครูให้ตายซะดีกว่า
โอ้
อะไร
เฮ้ยบันไลแล้วเร็วมาแล้วเร็ว
อะไรของมึง
ได้สั่ง
ฆ่า ฉันนี่ตาย เสียยัง ดีกว่า มาทรมาน เมื่อไม่ต้องการก็ควร จะฆ่า เจ็บหัวใจ เจ็บกายเสียยังดีกว่า อยู่ไป ฉันคงจะบ้า ด้วยไอฟ้า ไอ ดิน เมื่อเธอ ไม่มี เมตตาละก็ อย่าทรมาน เอามีดมาฟัน ฆ่าฉันเดียว เจ็บและอายอยู่ไป ให้คนเขา หมิ่น อยากตายเสียให้มันสิ้น ทำเล่นเล่นช่วยข้าฉัน ที จะยิงจะฟัน ตัวฉันจะไม่ขอร้องอย่าให้อยู่อย่างอกกลัดน้อง ทนมนมอง ร้องไห้อย่างนี้ เธอจ้า เธออย่าช้าช่วยข้า ฉันที หากว่าไม่ ปลานี้ เป็นผี เสียของดีแน่ โอ้ย ข้า ฉันนี่ตาย เสีย ยังดีกว่า มาทรมาน ไอ้เรื่องดีกัน นั้นสาย เกินแค่ อย่าช้า สิ ช่วยที เมื่อเธอไม่ แล อยู่ไป ฉัน คงจะเย่ด้วยเกิดแผล อยู่ที่หัวใจ
อย่าลำพองดีใจไป ว่ากูยอมเป็นผัว จำใส่เขา สมองเขาไว้ การที่กูยอมเป็นผัว มันไม่ใช่ความรักมันคือความใคร่ และความเกลียดชัง จำเขาไว้ ชาตินี้ กูไม่มีวันรักมึงได้อีกการที่มา หญิงหนึ่งในดวงใจก็คือเพสยาเท่านั้น ต่อให้เพสยาจะตกต้องเป็นเมียของใคร ไอ้มังคยอคนนี้ก็รับได้ แต่ผู้หญิงอย่างมึง แม้แต่เศษเสี้ยวหัวใจ กูไม่มีวันแบ่งให้ เพราะกูเกลียดมึงกูชังมึงกูเกลียดมึง
พ่อจ๋า
กันที่มา กันที่มาลูกพ่อ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะลูก
กันยายมาช่วยองค์หญิงแพทยาไม่ได้ พ่อ
ดึงครู
กันยายมาไม่อยากอยู่ที่นี่ กันยายมาอยากไปอยู่ที่อื่น
ไม่ต้องเสียใจแล้วลูก
จะให้ครูมาช่วยมาไม่ทัน โดนเอาไปซะแล้ว